ครับ สวัสดีทุกท่านสู่สุขุสุคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ลงคลองลงห้วยมาหาหอยกันพี่น้องหาหอยอีกตามเคยอีกเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากการทำงานก็หาอยู่หากินกันเนาะ อ่าก็ขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้คนครับที่ถ่ายกล้องไกลอาจสิเหลียวบ่ชัดเจนปานใดพี่น้องเนาะก็เห็นหน้าแมบแมบแยกครับมุดตุ๊บปุ๊ดตุ๊บปุ๊ดอยู่กลางน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีตากล้องอยู่ไกลครับเนาะก็เลยให้เอ่อตากล้องถ่ายไกลๆอาจจะมีลมหน่อยกลางแจ้งก็ได้ร้อนโพดก็เลยให้ตากล้องอยู่ไกลถ่ายให้พี่น้อง อ่าก็ลงหาหอยหาหยังกันพี่น้องหาอยู่หากินตามธรรมชาติตามตามธรรมอ่าธรรมดาคนบ้านๆเฮาพี่น้องเนาะบ่มีหยังหลายครับ หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเนาะอ่าสดใสแจ่มใสคือเก่าอ่า หาอยู่หากินตามธรรมชาติอ่า ลอยน้ำตุ๊บป่องตุ๊บป่องตุ๊บป่องหาหอยกันอยู่พี่น้องเอ้ย อืมว่างเว้นจากการทำงานก็หาอยู่หากินอีกตามเคยครับ มากันสามหนุ่มสามมุมเก่าพี่น้องเนาะ อ่า อ่านักล่าหาหอยพี่น้องเนาะอ่า ไอ้หนุ่มนักล่าหาหอยกันสามหนุ่มสามมุมครับอ่า หากันซอยกันได้ได้กลับบ้านเร็วๆพี่น้องเนาะหาหอย หาหอยสบนก หอยลายหอยกาบไปประเภทเนาะ มีหอยจูบหอยขม หอยสบนก หอยกาบไปมีหลายหอยแต่ละชนิดพี่น้องเนาะ อ่าเอามาผัดกินเอาผัดใส่อ่าใบกะเพราแหน่ใส่ใบไข่น้าแหน่ใส่หอยนางรมไปอ่า ใส่น้ำมัน
บ่เห็น
น้ำมันหอยไปแซ่บๆนะพี่น้องเนาะ อ่าผัดกินกินกับข้าวเจ้าเนาะร้อนร้อนแซ่บๆเลยครับเนาะอ่าแซ่บๆนัวกันเลยครับเนาะเป็นอาหารตามธรรมชาติ หาอยู่หากินตามลำคลองลำห้วยเรา อ่า กับบรรยากาศที่สดใสอึมครึมมื้อนี้ฝนก็บ่ตกแดดก็บ่ออกพี่น้องเนาะสิตกก็บ่ตกสิแดดก็บ่แดดป่องๆแป๊กๆไปพี่น้องเอ้ยตามธรรมชาติธรรมชาติอะ ธรรมชาติอ่าสร้างเราเราอยู่ก็ต้องต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้พี่น้องเนาะอันนี้ครับบรรยากาศสดใสสดสวยตอนเช้าๆกันเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับทุกคนครับ